ตอนนั้นคือสับสนมากเพราะว่าผมคิดไม่ออกเลย
อืม
ตอนแรกอะผมคิดว่าพี่ใหม่พี่ใหม่ดาวิกา
อืม
เออ
พี่น้ำตาลอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคุกกี้อร่อยเท่านั้นแหละรู้เลย
เออ เดี๋ยว
เดียน่า
เพราะว่าผมจะแบบเห็นพี่เดียร์น่าเขาขายคุกกี้บราวนี่ก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้ครับอร่อยจริงๆ ใช่ครับวันนี้ก็สนุกมากครับผมเพราะว่าเป็นการ collab ระหว่างดิสนีย์กับ CCOO ก็จะเป็นแบบ
อืม
Mickey Mouse and Friends จะมาอยู่แบบตามเสื้อผ้าของ CCOO ครับ
อืมอย่างวันนี้เรามาในลุคไหนลุคหล่อเลย
วันนี้ก็จะมาในลุคแบบเท่ๆแบบชิลๆครับแบบ
อืม
stay cool stay young
อืม
ครับผม
เราติดตามจาก
ก็สายแฟชั่นอะไรอยู่แล้วด้วยไหมเราอะ
อะไรนะครับ
สายแฟร์อยู่แล้วไหมเราอ่ะ
สายแฟร์อยู่แล้วไหม
อ๋อผมก็ชอบการแต่งตัวก็ชอบแฟชั่นครับ
อื ม
mix and match ยังไงบู
อะไรนะครับ
mix and match ยังไง
mix and match ยังไง
เป็น match ยังไงก็จะเป็นสไตล์แบบเสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็มีแจ็คเก็ตหน่อยแล้วก็ใส่แบบกระเป๋า belt bag คาดสักนิดหนึ่งครับ
กระเทแล้วเนาะกระ
อืม
อะไรนะครับ
เทแล้ว
เท่แล้ว
ก็แค่นี้ก็กำลังดีแล้วครับผมชอบแบบสไตล์นี้
อืม เราเป็นสายแบบชิลๆมากกว่าใช่ไหมแบบว่าไม่ต้องแต่งเยอะแต่แบบดูหล่อ
ไม่ต้องเยอะ
อ๋อถ้าปกติก็เป็นแบบชิลๆครับแต่ว่าถ้าไปออกงานก็จะแบบเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้ครับ
ต้องสายแฟชั่นจ๋าด้วยไหมต้องแบบว่าถ้าออกงานต้องแบบต้องเลยนะต้องแฟชั่นจ๋าเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องลงทุน
อ๋อ
จัดเต็มอะไรอย่างงี้ไหมบลู
จริงๆก็ผมว่าแล้วแต่งานครับผมแต่บางงานเนี่ยก็คืออาจจะแบบก็ต้องมีลงทุนบ้างในการแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็พยายามเลือกให้มันแบบเหมาะสมกับงานครับใช่
อืมส่วนมากนี่เลือกเองเลยหรือมีเพื่อนช่วยเลือกหรือผู้จัดการช่วยเลือก
เออ สไตล์
สไตลิสต์ส่วน
อ๋อ
การแต่งตัวของเราอ่ะ
ตัวหรือเปล่า
ก็จะมีเลือกเองบ้างแล้วก็มีพี่ผู้จัดการช่วยดูครับแบบเป็นแล้วก็มีพี่สไตลิสต์ช่วยดูให้ด้วยครับ
ถ้ามีสไตลิสต์ส่วนตัวคอยช่วยดูแลอยู่
อะไรนะครับ
มีสไตลิสต์ส่วนตัวคอยช่วยดูแลอยู่
มีสไตลิสต์ส่วนตัว
อ๋อก็มีเหมือนกันครับแบบว่าบางครั้งไปงานบางทีแบบ เราแต่งยังไงดีเราไม่รู้แต่งไงก็ปรึกษาพี่เขาอย่างเงี้ยครับ ไปเจอพี่เดน่าก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าแบบจะได้เจอกันเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเจอกันตอนโตเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม อืม
ก็ไม่คิดว่าเขาทางรายการจะเลือกแบบพี่เดียน่ามาให้มันมีแบบ ซึ่งมี story กันมาก่อนอย่างเงี้ยครับ
เราไม่เจอกันกี่ปีแล้วบูกับพี่เดียร์น่า
อืม
อ๋อจริงๆผมเจอกับพี่เดียน่าก็เรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่าเวลาผมกลับอุดรเนี้ยก็จะไปไหว้พระทำบุญแล้วก็จะเจอพี่เดียน่าที่วัดใช่ครับ
แล้วก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะมาเป็นแขกเซอร์ไพรส์ให้เรา
ใช่ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันแต่ว่าต้องขอบคุณพี่ไบร์ทครับที่บอกว่าคุกกี้อร่อยมากผมก็เลยแบบรู้เลยว่าพี่เดียน่า
อ๋อ
เขินครับ <laughs> ก็เหมือนแบบตอนเด็กพี่เดียร์น่าก็จะแบบ
อืม
ตามหยิกแก้มผมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเด็กๆอาจจะแบบผมขี้อายแล้วก็เขินๆก็เลยจะแบบวิ่งหนีรุ่นพี่
ชอบหยิกแก้มเออ
อืม
พอมาในรายการก็เลยแบบอ่ะได้หยิกเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่น่าวิ่งหนีเลยตอนเด็ก
อืม วันนี้ก็คือยอม เออก็คือโตแล้วยอมให้หยิกได้อย่างนี้เหรอ
<laughs> หยิกได้ครับ
อืมแบบแฟนๆเสียงกรี๊ดในฮอลล์เป็นไงบ้างวันนั้น
เออเสียงกรี๊ดนี่
วันที่
วันที่ถ่ายรายการมีเสียงกรี๊ดแบบในฮอลล์อย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อ๋อตอนนั้นผมแบบว่าไม่ได้ยินเลยว่าใครใครกรี๊ดอะไรบ้างรู้แค่ว่าตอนนั้นคือเขินก็แบบไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
หูดับเหรอ
กระแสคอมเมนต์ด้านนอกเหรอที่หลังจากออกรายการเปิดออกอากาศไปแล้วได้ติดตามไหม
อ๋อได้ติดตามครับก็
เออ
แฟนๆหรือว่าแบบ คนที่มาคอมเมนต์ก็แบบบอกว่าเอ้ยจิ้นนะบูกับพี่เดียน่าน่ารักก็แบบว่าอยากให้แบบทำงานร่วมกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
อืม
ก็ยินดีครับ
เราดีใจ เราภูมิใจไหมกระแสชื่นชมเรา
มันก็มีบางกระแส เยอะมาก
เยอะมากเลยนะ
อ๋อก็
กับการร้องเพลงด้วยอะไรด้วย
อ๋อก็มีบ้างครับผม
เออที่เราเตรียมตัวไปเยอะไหมเรื่องร้องเพลงอ่ะ
อ๋อจริงๆเตรียมตัวพอสมควรเหมือนกันครับประมาณครึ่งเดือนครับผม
อ่าฮะ ครึ่งเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช้เวลาฝึกซ้อมเพลงนี้ครึ่งเดือนเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการแบบว่า เอาเพลงเจ็บแปลบมาทำแบบในรูปแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีบางกระแสแบบว่าอยากจะเชียร์ให้เป็นคู่จริงด้วย
จริงเนี่ย
เออเห็นกระแสนี้ไหมคะ
โอ้ <laughs> ก็เห็นคนพิมพ์อยู่ก็รู้สึกว่าก็น่ารักดีครับ
เออแต่พี่เดียน่าเขาออกมาสัมภาษณ์ว่าน่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าก็มีตัวจริงแล้ว
ครับ อ่าใช่ไม่เป็นพี่น้องพี่น้องแบบน่ารักน่ารักครับ
เออเออมันทำให้เรากดดันไหมคะ
โอ้ไม่กดดันเลยครับเพราะว่าจริงๆคือผมก็ รู้จักกับพี่เดียน่าตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วก็เขาก็เป็นรุ่นพี่ด้วยก็แบบ ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมพี่เดียน่าแบบในฐานะรุ่นพี่อยู่แล้วครับใช่ครับ
แต่ก็ร่วมงานกันได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมีคุณแบบเออติดต่อให้มาร่วมงาน
ร่วมงานกันได้
อ๋อยินดีครับผมก็อยากทำกับงานกับพี่เดียน่าเหมือนกัน
กันอะไรเงี้ย
มันจะเขินไหมขนาดแบบร้องข้ามกำแพงเจอกันยังเขินขนาดนี้เลย
ก็อาจจะมีบ้างครับ <laughs> แต่ว่าทำได้
เราคิดว่า เราคิดว่าเคมีกับเรากับพี่เดียน่าน่าจะเข้ากันได้ดีไหม
ผมว่าก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับเพราะว่ารู้จักกันมาก่อนแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าน่าจะทำงานง่ายครับ
หลังออกรายการเสร็จมีโอกาสได้คุยกันมากยิ่งขึ้นไหมคะ
ก็มีคุยแบบว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีพี่ดาน่าส่งขนมมาให้กินด้วยอย่างเงี้ยครับก็ผมก็จะไปอุดหนุนพี่ดาน่าเหมือนกันครับ